โวยวายมาก พ่อกลับบ้านยังไม่ดีใจขนาด
うん、ポパが <laughs> ハウハウや。
รอหาคุณย่าเหรออะไร ไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันค่ะ โอ้ยน้องอยากหาพี่อ่ะ โอ้
ได้ไหมครับ
มาลอง มาลอง โอ้ยพี่มาลองอ้าว
โอ้
หาคุณย่า
おさり、おさりして。おさりして。おさり。
โอ้ย
おさりして、おさり、おさり。
เรียก โอ้ยเรียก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 คุณย่าดูเขากระดิกหาง
あ、しゃしゃしゃ。
มาลองไว้ได้มาลองจ้า เอามาลองจ้า ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
あ、でも顔めっちゃ嬉しそうやな、今日は。嬉しい顔してる、ほら。
เอ้
あう、あう、
ยโอ้ระวังคุณย่า
あう、あう、
ไม่สบายเนาะอาทิตย์ที่แล้ว
あう。
เอ้ย เอ้ย
Natto Chan。うわー、好き。
อย่า
ตัวใหญ่ไหมหมด
ได้เท่าไหร่เพิ่งมาเมื่อเช้าเนาะ
これ裏2枚目か。あ、それ。うん、これ、まあこれカードはないけど。だから申請せなあかんみたいな。介護福祉登録申請。
ありがとうございます。
ありがとう。おお、あ、そうかそうか。よかったよかった。ว่าชื่อว่านี้ฤดูนี้มีหน่อไม้ญี่ปุ่นด้วยหน่อไม้京都ชินด้วยใช่
หน่อไม้ อ๋อ ถ้าใครได้สกิ
ว่างก่อนทำใช่ไหม
อ่า
อันนี้อร่อยมาก
ใช่ไหมคะ
うん、ありがとう。美味しそうやな。
ดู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  ทำอะไรกันโอ้ย
อืม ปลาต้ม
โอ
กับถุงข้าวรสชาติญี่ปุ่น
้ โอ
นี่
้ โอ้
うまそう
ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ไข่ตุ๋นแล้วก็ปลาชื่อว่าอะไรนะ
カレーカレ
คาเร่แล้วก็
ーうん
よかったらこれ。
ありがと
もうこれ、お箸で食べない。
ううん
うん、お箸
เคเราก็น่าอร่อยเนาะจริง
อืม
อ๋อจริงครับ
โอ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่อืม
大丈夫。
อร่อยจัง
中までぬくないとお塩。
อืม
อืมโออิชิ
私で食べたい、これ。
いただきます。うん。
美味しい。
おいしいって。
一番。一番。
いただきます。
はい。
うん
入れて、一回ブクブクっと、
うん
沸騰、ブクブクっとぬくめてからお魚を入れる。
うんうんおいしい。
で、途中でまた味は自分の好みで。
うんมันดีมากเลยจ้ะ
อืม
あんまり先に醤油、
スーパーなรถแรงเกินไป
あんまり醤油っぽくしてしまうと、
เออ
อืม
後始末が。
หน่อไม้หน่อไม้
お前はなんだ？
รักหน่อไม้มาก
お前は女か男か女か言うんだけど。
อืม ไม่ได้กิน1 ปีแล้ว ที่ญี่ปุ่นกินได้หน่อไม้สดแค่เมษากับมีนา ว้าวเลยครับว้าวเลย อืม
แม่ตัวเองทำดูดิ
รสชาติดี
กับข้าวฝีมือแม่
อืมให้ごちそうさまです
ไม่
อืมสอบผ่านแล้วใช่ไหมถ้ากาต้องติดเอกสารกับ ต้องจ่ายอีกเพิ่มด้วยอะไรนะไม่รู้สำหรับเอกสาร อืม ก็เลยไปโดนเล่นด้วยดีไหมจ๊ะ
โอเค
นะอืมไปเลยไปซิตี้ฮอลล์ไปรษณีย์แล้วก็โดนเล่น
โอเค
ครับ
ว้า อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยตกใจอ่ะ เสียงแบบนี้ไม่ดีเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะเดินไปที่ อำเภอที่บ้านทากะนะคะเพื่อทำเอกสารเกี่ยวกับใบที่ทากะสอบได้ก็ไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เดินไป โอ้ย ดูล่ะนะจ๊ะ
まだ。
โอ้
1、2ぐらいね。暑いね。
これが一番先に咲いてたから、いいよ。
ซากุระ
ปีนี้ทุกคนดูซากุระ YouTube เนาะ
<laughs>
書いてないよ。
หลังจากสอบผ่านนะคะ เราก็จะต้องแบบเขียนเอกสารอะส่งให้ประเทศด้วยนะว่าเราขอใบ แบบเหมือนใบประกอบวิชาชีพอะค่ะ ก็เพื่อจะเอามาให้ บริษัท แล้วก็เวลาถ้ากลับไปทำงานที่อื่นก็สามารถที่จะ มีใบนี้นะ ไปทำที่ไหนในญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ ถือว่า เยี่ยม พ่อให้ขนมด้วย
うん。お、ありがとな。
ขนมญี่ปุ่น
うん。
นี่อันนี้ชอบ อันนี้รสเผ็ดไหม
辛い。うん、ペッ。อันอะไร
ปลาหมึกกรอบ
อ่าเทมปุระปลาหมึกうん。ほら、アイスクリームだよ、なちゃん。
พ่อให้อันนี้ด้วยค่ะ ทำดงบุริ
どんぐり。
นะคะ เป็นเครื่องปรุงรสนะคะ
うん。
ให้อีกใช่ไหม
しょうが
แล้วก็ให้ซอสทำโชกายากินะคะ
นี่ก็高ใช้บ่อยนะ ทำしょうが
お前、クーラーボックス持ってきたか？
อันนี้พ่อให้พริกพริกพริก อันนี้ค่ะ ทำซอสมาโบโทฟู พ่อให้2กล่อง
プリプリ
รสพริก พริกนี่แหละ แล้วพ่อก็ให้ข้าวไมโครเวฟ
それ買ったネギ
私の。
ああ、リアン
น
うん、そうそう。
ี่ อันนี้ต้นหอมแม่ปลูกเองอะค่ะ
もうこれ最後やからね。最後だからね。これ
นี่
ちょっとね。
เอามาจากบ้านใหม่นะคะ เอามาจากบ้านสวน
あと自分で割るとか取ってね。料理するときね。
อันไม่ดีเด็ดออกนะคะแม่บอก
これ。
ありがとうございますก็เหมือนเดิมนะคะ พ่อกับแม่ให้ของเยอะเลย <laughs> เฮ้ <laughs>
ぐらい行くからもう家に入れへんで、
ああ、
で、ほんで、今度買ってきても。
はいはい。
บายบาย
うん。
いやー
ありがとう。はいはい。
ありがとうございます。ありがとう。บาย
そう。
โอเค เดือนหน้ามาใหม่
はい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 。
บาย ไปค่ะ ถึงบ้านแล้ว นี่ พ่อแม่ให้ โอ้ย ซื้อ นะคะ
มีเยอะจัง
ซื้อหน่อย
ありがとう。
เย่ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้สนุกมากๆเลย แล้วก็พ่อกับแม่ทากะก็ดีใจเนาะทากะเนาะ ที่ทากะสอบผ่าน แล้วก็ พ่อใจดีมากให้เงินยินดีด้วย
はい。
เย่
ดีใจมาก
มีเงินเก็บเพิ่มเลย
そうや、เก็บเงินนะเก็บเงินสำคัญนะ
<laughs>
อืม
แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ตอนนี้5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวทากะต้องออกไปทำงานต่อเลย ทากะขยันมากนะคะทุกคน ทำงานตลอดเลย
ありがとうございます。
いっぱいあります。
ปะปะปะ ไปทำงานเตรียมกระเป๋า
はい。お、はい、豆腐、ソンアンルイロ。
อ่าใช่
よかったね。
บ๊ายบายนะ
はい。頑張ります。
พรุ่งนี้วันหยุด
はい。
พาไปเที่ยวหน่อย
โอเคครับ
<laughs> บายบายนะ ไปดูซากุระกัน
ทุกคนありがとうな。
กลับมาเต็น <laughs> โอ้บายบายจ้ะ เราดีๆบายบาย ลา